โลกสดุดีพระปรีชาชาญ ราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เริงฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย
ดุจแสงทองส่องฟ้า คราแม่แย้ม ผืนหล้าแจ่ม เจิดจำรัสด้วยหัตถา พัดพิบูลพูนสุขสู่ประชา ไทยทั่วหล้าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า สโมสรโรตารี่แม่สอด เมืองฉอด
ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมร พสกนิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดี พระแม่ไทยทรงพระเจริญ